Are you ready to go? How are you doing, girl? How are you doing, boy? Wanna get to know you, tell us how are you doing? How are you doing, girl? How are you doing, boy? Let's bring it all together. How are you doing tonight?
วันนี้นะครับพาคุณต่อยมารับพัสดุนะครับ แกสั่งอุปกรณ์มาสำหรับ นี่แบรนด์นี้มา modify รถ touring คันนี้ครับ เดี๋ยวถ่ายคลิปเลยดีฟ้านะครับ <laughs> โอเคครับสวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้ อยู่กันที่ศูนย์กระจายสินค้าของแฟลตนะพัสดุของแฟลต คือต่อยนะครับก็คือพี่ที่ขี่เวฟ125หัวเถิกคันนี้นะ ก็เข้าสู่วงการโดนผมป้ายามา modify รถนะครับ ล่าสุดก็คือสั่งอุปกรณ์เสริมก็คือ เปลี่ยนยางใหม่คู่นี้เลยนะครับ ก็จะเป็นเบอร์เดียวกับผมก็คือจะเป็น มิชลินนะครับ แล้วก็ช็อคอัพหลังนะครับ ซึ่งอันเดิมของเขาเนี่ยเป็นของติดรถแล้วก็มันตายไปข้างหนึ่งแล้วนะครับ ก็จะเปลี่ยนใหม่เป็นของ YSS Hammer นะครับ ก็จะทำให้มันสามารถบรรทุก เขาต้องบอกว่าคุณต่อยเขาเป็นสายบรรทุกของอยู่แล้วเนี่ยฮะก็จะเหมาะแก่การเดินทางแล้วก็โช้คอัพมันก็จะแบบว่า มีความแบบแข็งกว่าโช้คอัพปกติเดี๋ยวมาดูหน้าตามันแล้วก็ ดูตอนติดตั้งว่าเสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าใครที่ชื่นชอบสาย touring นะ การ modify รถให้มันเข้ากับสถานการณ์ในการเดินทางก็เป็นสิ่งที่เหมาะสมนะครับ ส่วนผมประวานตอนนี้ก็ลงตัวแล้วก็ ไม่ต้องไปทำอะไรมันนะครับ ก็ใช้ได้ต่อไปนะ ส่วนของคันนี้มันเป็นรถแม่บ้านเก่านะ ก็คือเอามาจาก คือมันเป็นรถที่เขาแบบจอดทิ้งนานอ่ะ ก็ค่อยๆมาเก็บงานแบบอย่างดิสเบรกเนี่ย คือ ถ้าเบรกมันหมดจนสีเห็นไหมครับว่าวงมัน กินเนื้อเหล็กของดิสเดี๋ยวต้องเปลี่ยนด้วยนะครับ พอรื้อแล้วก็ทั้งยางทั้งชุดช่วงล่างทั้งหมด แล้วก็ชุดโช้คอัพหลัง ส่วนชุดโช้คอัพหน้าเนี่ยผมอาจจะเอา เดี๋ยวผมมีน้ำมันของโมตุนเบอร์ 20 นะครับ เอาไว้ให้เปลี่ยนเพื่อให้โช้คหน้ามันมีความหนืดขึ้นกว่าเดิม ก็จะทำให้มันเกาะถนนดีขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยว ลองดูนะครับว่า ของคุณต่อย modify แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็คิดว่าคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่จะเริ่มต้นสาย touring นะครับ ก็มีรถเก่าๆเนี่ย ก็สามารถที่จะมา modify ทำเป็นสาย touring ได้นะครับ เฮ้ยมาแล้วนี่ไง ท่านผู้ชม เดี๋ยวดูหน้าตานี่เอ้ายางยังไม่ได้ครับ
ยังอันนี้โชคครับ
อ๋อจะเปลี่ยนโช้คก่อน
โชคเดี๋ยวมา
มาแล้วผมนึกว่ามียางมาด้วยโหหนักว่ะ
ด้วย แต่คนละที่กัน
นี่ครับดูตรงนี้ครับ นี่ modify จริงคันนี้ฮะชุดคอนี้เพิ่งซ่อมบำรุงกันมาเลย อันตอนแรกมันพยักหน้าใช่ไหม ใช่ไหมแล้วคุณต่อยซ่อมไงเนี่ยมัดมัน
นะ
ไอชุดคอ
DIY
ชุดไฟหน้ากระดึกกระดึกกระดึกครับ
DIY ไอ้ cable tie ครับ
อ๋อใช่อ๋อนี่ไงเนี่ย
cable tie ไปก่อนเพราะว่าสั่งของยังไม่มา
แต่ก็คือมีโปรแกรมว่าจะเปลี่ยนหมดหน้าปัดเหมือนกัน
เปลี่ยนชุด นี้ชุดหน้า หน้ากากหลังหน้ากากหน้าแล้วก็ชุดเบ้าไฟนี้
อ๋อ ชุดใหม่ชุดใหม่
ครับชุดใหม่เพราะว่านี่มัน
หมดสภาพแล้ว
น่าจะหมดสภาพเสีย
นะเดี๋ยวค่อยๆทำ
แต่ว่า เกียร์ยังขึ้นอยู่แต่ว่าตรงนี้มันไม่ขึ้นแล้ว
ครับ ก็เดี๋ยวต้องเซ็กเพราะรุ่นนี้พังบ่อย
ให้เช็ค ให้ลุงเช็คก่อน
โอเคแล้วเดี๋ยวลองดูว่าตอนที่ modify เสร็จนี่ได้โช้คอัพมาแล้วนะครับเดี๋ยวลองดูทีว่าจะไปเปลี่ยนเลยหรือยังไงดี นะ
โอเคครับ
มาดูนะครับนี้ได้ของมาแล้วก็อยู่ที่ร้านช่างแล้วนะครับก็ ครูต่อยเขาก็เริ่มเอามาติดตั้งแล้วนะครับตอนนี้ก็จะเห็นว่า จะมีในคือต้องบอกก่อนว่าอัพทุกอย่างเลยก็คือ ไม่ว่าจะเป็นโช้คหลังผ้าเบรกหลังยางหลัง โช้คหน้าก็จะเปลี่ยนน้ำมันนะครับเป็นของโมตุนนะครับโมตุน อันนี้จะเป็นเบอร์20นะมันก็จะกระชับหน่วงขึ้นนิดนึงนะครับสำหรับ โช้คอัพหน้าแล้วก็เปลี่ยนผ้าเบรกหน้ายางหน้าทั้งเซ็ตนะครับก็พร้อมที่จะลุย ธุรกันดารได้ในระดับที่ดีขึ้นนะครับ งั้นคุณต่อย happy นะครับอันนี้เปียแชร์ก็ยังไม่ได้
แชร์ก็ยังไม่ได้
ต้องเข้าเนื้อไปก่อนช่วงนี้
จ่ายไปแล้ว
โอเคครับตอนนี้ก็มาดูหน้าตาครับว่าจะเป็นยังไงตัวจริงชิ้นงานเดี๋ยวให้คุณครูต่อยลองดูด้วยตัวเองครับ
ลองดูกันเลยครับ แวบออกมาแล้วครับ
เฮ้ยเอาทีละต้นทีละต้นเดี๋ยวจะตกอ่ะ
ครับ
โอ้มันสีดำอ่ะเฮ้ย
ดำดำเลยครับ
เฮ้ยโอ้วางดีๆวางดีๆโอ้โห
โอ้ ดำทะมึน
เท่นะเอ้ยครูต่อยลองจับดูชิ้นงานหน่อยนะต้องบอกว่าครูต่อยจริงๆก็เป็นสายที่แบบว่า เล่นของอะไรด้วยนะครับฉะนั้นก็จะ รู้ว่าเกรดของเป็นยังไงนะครับโอ้ไม่มีอะไรข้างใน
น
เฮ้ยี่มีบูธลอง
มีลูกรองให้ด้วย
อ๋อคือเขาก็จะมีบูธมาให้นะสำหรับว่ากับรุ่นนั้นรุ่นนี้อะไรกันว่ากันไปนะ
ครับผม ครับ มีสติกเกอร์
อ๋อที่เกิดไปติดรถได้
ให้ด้วย นะครับ
ไอเหมือนเป็นขยายการตลาดของเขาไปอีก
<laughs>
โอ้เป็นไงคุณต่อยต้องจับสัมผัสแรก
ดูตัวแก นนะครับแกน
ปรับได้1 จุดนะตัวนี้นะ
แข็งแรงใช้ได้นะครับก้านโช้ค
อันนี้เป็นยาแอบสอบกันกระแทกยาง
ครับ มียางกันกระแทก
ตัวปรับระดับได้
ฮัมเมอร์1 2 3 4 5 5 ระดับนะครับ
อ๋อมีไม่มันมีน้ำหนักอยู่คุณต่อย
มี5ระดับนะครับ
มันมีน้ำหนักอยู่นั่นไง
มีน้ำหนักบอกอยู่
50 ถึง 100
50 ถึง 100 นี่แก๊กหนึ่งครั่บผมใช่
คือแก๊กหนึ่งนี แล้วก็ขึ้นไปอีก
100 ถึง 120ช่วงละ20นะครับ
อ๋อตัวสูงสุดได้ตัวนี้สูงสุดได้กี่กิโล็
แล้วก 120 ถึง 140 140 ถึง 160แล้วก็160 ถึง 180 น้ำหนักได้180
โอ้โห
โลครับ
ก็คือแล้วโอ้โหสบายสบายนะ เพราะว่า50ถึง 100เนี่ยคุณต่อยก็น้ำหนักตัวกับของก็น่าจะเกรดประมาณนี้อยู่แล้ว
นะครับ ใช่ ประมาณนี้
เอาเว้ยสำหรับใครสนใจรุ่นนี้นะ
พอดีเผื่อใครจะ ถ้าบรรทุกหนักขึ้นก็ น่าจะ
แต่นี้ชิ้นงานสวยมากเลยนะบอกก่อนเดี๋ยวผมจะถ่าย insert ให้
นะ แต่ดูงาน
สวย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 ครับแหม
แล้วเนียนนะ เนียบ
ของแพงคุณ เรียบร้อยแล้วนะครับ
ทุกวันกลางวันร้อนนะเลย ตกเย็นฝนถึงตกอ่ะ
นี่ก็ร้อนไม่รู้จะร้อนยังไงนะ
ฟ้าใสใส ฮัลโหล
มาแล้วครับผมสาย adventure นะครับ โอ้โหโอ้โหโชคดีด้วยโชคดีด้วยรอบนี้นะครับ
โอ้
โหมองไม่เห็นโชคว่ะจะโฆษณาโชคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหเป็นไงครับ สวัสดีครับคุณต่อย
เอาแล้วคนป่ามีรองเท้าแล้ว
โอ้โหตอนนี้รถมาเต็มของผมเละเลยครับเมื่อกี้ลงตรงนี้ครับสวยไง
ไปไหนมาอะไรทางไหนเนี่ย
ลงตรงนู้นมาครับ เจอมีร่องลื่นๆวันนี้ก็มาดูครูต่อย set up รีวิวกันเดี๋ยว จะดูได้2ช่องดูช่องผมจะรีวิวคร่าวๆได้ไปดูเดี๋ยวให้คุณต่อยดิบอกรายละเอียด feeling นะ
ครับ
อันนี้เดี๋ยวผมให้คนดูเฉยๆว่าติดตั้งแล้วหน้าตามันประมาณไหน แต่อันนี้ก็มัดมาเต็มข้อเลยเฮ้ยคุณต่อยเนี่ย
นี่ทดสอบมายังไม่
ผมว่าในหลุมตรงนี้ก็เย็นดีเหมือนกันนะเนี่ย
หมดดี ดีโอเคเลยเนี่ย
ก็ไม่ต้อง move ก็นั่งเล่นตรงกลางง่ายด้วยนี่คือโช้คอัพที่เปลี่ยนมาเป็น
โอ้หญ้ามันขึ้นเร็วว่ะ
นี่
หญ้าขึ้นเร็วนะ
ฮัมเหมอรุ่นฮัมเหมอนี่ครับ
ฮัมเมอร์
เราก็มีโอกาสมารีวิวกันชิวๆนะตกเย็นมาสบายๆยางใหม่อุ๊ย มิชลิน รุ่นอะไรนะลืมไปละ
ซิตี้โปร
City Pro นี่ครับนะขวัญใจสายท่องเที่ยวนะครับ เนื้อโหเนื้อยังหนืดอยู่เลยนะครับ นะยางใหม่นะครับตัวนี้ก็โชคดีไปนะครับก็ต่อไปก็ได้สมาชิกใหม่พร้อมลุย กับคุณครูต่อยนะครับเป็น คุณครูต่อย camper van ไม่ใช่แล้วตอนนี้เป็นอะไรนะ
Toy Story
อ๋อ Toy Story ก็ยังจะผิด นะครับแล้วก็ยังจะรีวิวผิด เดี๋ยวจะเก็บภาพ2คันนี้นะเดี๋ยวเพื่อนๆดูในเพจนะเพจกอหมกเที่ยวนะถ่ายรูปคู่กัน2คันสวยๆนะครับโอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันอัปเกรดแล้ว เพื่อนๆในทริปก็โมรถ ดูแลรถนะครับทีนี้ก็พร้อมที่จะไปลุยกันนี่ โคลนเลนๆลื่นๆอย่างนี้ไม่ต้องห่วง โอเคไป
สำหรับ
ยอดเยี่ยมจ้ะ